ลมเย็น
พบกับนางเอกน้องหมูแฮมรุ่งพิลมครับ
ฟังเธอพี่น้อง
รุ่งพิลมรุ่งเรือง
หมูแอมจะร้อง แลเล่น
เร่งมอนิเตอร์หน้าหน่อย
เงียบสงัด ลมพัดเย็นเย็น จะร้องเล่น แล ให้ฟัง ขอบคุณ FC ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังจงนั่งนิ่งๆพี่น้องชายหญิงปู่ย่าตายายหมูแฮมร้องแหล่ใช่ แลอะไร อย่าแซวผักใส ให้ถึงกับเซ หมูแฮมขอ กราบนะ นิกนิกเนกนิกเนกนิกเนกนะเจ้าภาพทุกท่านโปรดจงสงสารอย่าได้หันหน้าเฮ ลิเกเมืองไทยก็มากมายลิเกว่าแรมร้อนร้อนเร่ต้องเร่ร้องรำเล่นร้องรำกินทั่วถิ่นสถานโปรดจงสงสารช่วยยกประทับช่วย ยก อย่าให้ตกต่ำศิลปะศิลธรรมคู่บ้านเมืองมา หมู่แห่งขอ ฝากนะ นิกเนกนิกเนกนิกเนกนะมิตรรักทั้งหลายอย่าคิดทำลายชั่วลูกชั่วหลานจะมีงานให้ มาหา เสียหนึ่งเจแนน ชมกัน ท่านผู้ชม ที่นั่ง ฟัง ทุกท่าน โปรดจง สงสารลิเก
ปรบมือหน่อยสิคะ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับเสียงปรบมือ
องนุชชนา สน้ำเพลสยา แม่นั่งผวา ไว้วัน นึกถึงคู่หมาย ชายคู่มัน หัวอกสะท้านท้อถอย ไม่เคยพบพา จึงไม่อยากพบ จะบวกหรือลบเรือนร่างสะอาดสะอ้านช่างสำอางหรือจะมี จุดด่างดำด้อย อยากเห็นทรงสั่ง ฟังกระแส ไม่ใช่เพียงแค่ รอคอย
กุสุมาลชาติฟ้าสั่งมาเกิด มีแสงจันเลิศเจิดจ้า เรานี้ มีบุญญา จึงมีศักดาไม่ด้อย ตำแหน่งเราดีมียศถา เป็นพระขี้ข้า รอคอย เป็นอะไรไปคะองค์หญิง
น้องส้มวาสนาติดตามมาด้วยนางเอก ผักกาดลูกพ่อแก่
มองยังไงกูเป็นนางเอก
เชียร์ครับ
อ้าว
กราบคนดูที่มา บรรดาพ่อแม่ผักกาดลูกพ่อแก่ ขอกราบ
เสียงหวานซะด้วย
เสียงดีเนาะ
เสียงดีไล่อีเข่งออก
เสียง
ไปไล่มันออกทำไมเอามันอยู่ไว้งี้เนี่ย
ต้องสู้เขาด้วยนะ
เห็นไหม ผัวกูมาเนี่ยวันเนี้ย เดินตั้งแต่หัวค่ำเลยแกเนี่ยนะ แกกินยี่ห้อไหนเนี่ย ไม่สวยไม่ใส แถมมีใครมาทัก ไอเรื่องน้ำหนักเบื่อหน่าย น้ำหนักเท่าไรแม้ไทยกันได้ทุกคน ว่าหนูนั้นคน หรือควาย
ติดตามมาด้วยอีกหนึ่งท่านครับพบกันแล้วกับดาวร้ายเข่งล่า
โอ้โห มันเป็นดาวร้ายเหรอวันเนี้ย
มึงก็ประกาศเนาะ องค์หญิง
เดี๋ยว
ดึก
ไม่ร้องเหรอ
มา
ไม่ต้องร้องแล้วลิเกเขาเยอะ
มึงไม่ร้องเหรอเขาร้องกันหมดมึงไม่ร้องเหรอ
เขาร้องกันหมดทุกคนเลย
ฮะ
ไม่ร้องไง
นะ
ไม่ร้อง
อย่าร้องเลยว่ะ
ผู้เสียงไม่ค่อยดีเหมือนมึงองค์หญิงไหมคะ
ว่ายังไงจ๊ะ
ดึกป่านนี้แม่ควายเข้าคอกอีกแล้วไหมคะ
อย่าว่าเป็นควายไม่ใช่ควาย
ฮะ อ้าว
องค์หญิงไหมคะ
นี่นางสนมคู่พระไทยแม่นมแม่นม
โอ้โห แม่นม
เลี้ยงหญิงมา
โอ้โห แกเอ้ยแม่อีตอนไม่แต่งหน้าแกไปดูเฮ้หลังเวทีอะ
ทำไมล่ะ
ยิ่งกว่าข้างคกอีกลิเกตะเหน่งอะ
โอ้ขนาดกูแต่งกูยังสวยขนาดนี้อีผายไม่ดูตัวเองเลยดูปากที่น่ะหน้าเข้าใกล้ไหมเนี่ย ปากมึงนะ
จะอยู่กันได้ไหมเพคะองค์หญิง
ทำไม
บานยิ่งกว่าขนมเบื้องนู้นอีกอะ
โอ้โห
เขาว่าลิ้นกับฟันก็อย่างนี้แหละถ้าเกิดไม่มีสองคนนี้หญิงคงเหงาใจแย่
แน่นอนถ้าไม่มีหม่อมฉันนะองค์หญิงเหงาแน่นอน
ใช่เพคะมีหม่อมฉันก็ยังไงอย่างนั้นเนี่ยแต่ถ้ามีพี่สองคนเนี่ยองค์หญิงไม่เครียดแน่เพคะ
ไม่เหงาไม่เครียดแน่
ไม่เหงาเพคะ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่หญิงนั้นกังวลพระทัยมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของพระคู่มั่น
กัง ทำไมล่ะเพคะองค์หญิง
ก็เพราะว่าเสด็จพ่อนั้นได้มั่นหมายไว้ตั้งแต่ยังเยาว์ชนะสาตอนนี้หญิงก็โตแล้วไม่เคยรู้จักไม่เคยพบปะหน้าตา เอาใจจริงๆแล้วหญิงนั้นไม่อยากจะแต่งเลย
อ้าวในเมื่อไม่แต่งองค์หญิงก็ถอนมั่นเลยสิเพคะ
เดี๋ยว
ไม่ได้นะสิ
องค์หญิงเพคะ องค์หญิงไม่อยากแต่งหรอเพคะ
ก็ไม่อยากแต่งนะสิ
เดี๋ยวหม่อมฉันแต่งแทนก็ได้เพคะ
ไม่ได้ จริงๆแล้วนะหญิงนะกลุ้มใจมากๆเลยพอจะมีสถานที่ไหนหรือมีสิ่งใดให้หญิงทำให้คลายความกังวลได้บ้าง
มีหรือเปล่า
โอ้โห องค์หญิงนี่หม่อมเชื่อหม่อมฉันนี่หม่อมฉันนี่รู้ดี
ยังไง
ถ้าองค์หญิงเนี่ยอยากได้คู่มันให้มาแต่งไว้ๆได้ไปบนบ้านศาลกล่าวเลย
ไม่อยาก
ที่ไหนวะ
มีที่ไหนเนี่ย
ไปบนที่ไหน
อ้าวศาลหลักเมืองท้ายวัง
เป็นยังไง
มึงจำได้ไหม
อ๋อศาลหลักเมืองไทยวังเหรอ
เออ
ศาลนี้มึงไม่ต้องพูดเลย
เออ
กูไปบนมาแล้ว
มึงบนว่ายังไง
เป็นยังไง
ไปบนให้ได้ผัว10 คน
เฮ้ย
ฮะ
โอ้โห
10 คน
ให้ได้ผัว 10 คน
และ
แล้วเป็นยังไง
แล้วเป็นยังไง
ทูบยังไม่ทันหมดดอกเลยองค์หญิง
เป็นยังไง
ทำไม
ลุมกันตุ๊บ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 
ผู้ชายเหรอที่ลุมอ่ะ
ผู้ชายลงมาใช่ไหม
ไม่ใช่หมา
อีจิ๊บหายแล้วมึงบนทำไมเนี่ย
หมามันเยอะ
เอาอย่างนี้ในว่าพี่สองคนน่ะแนะนำว่าศาลหลังเมืองศาลหลังเมือง
ใช่
ศาลหลักเมืองที่อยู่ที่หลังวังเนี่ย
บนยังไงได้อย่างนั้น
บนยังไงได้อย่างนั้น
นี่องค์หญิง
ถ้าเป็นเช่นนั้นหญิงจะไป
หม่อมฉันนี่บนมาแล้ว
หญิงน่าจะไปตามที่พี่สองคนนั้นบอกแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องไปขออนุญาตเสด็จพ่อก่อนไปด้วยกันนะ
ไปเลยเพคะองค์หญิง ไปสิเข้าไปองค์หญิง
เอ๋ยตั้งใจ เอ๋ยไม่อยู่เช้า ยตัวเราไม้มุ่งหน้า ในวันนี้
เชิญเสด็จไปเข้าองค์หญิง
ติดตามรับชมครับจากผลงานการแสดงในค่ำคืนนี้ทีมงานลิเกดวงเฮงเสี่ยเหน่ง เจ๊แนน นำพาท่านผู้ชมพบกับบทบาทการแสดงจากดาวร้าย พรพิพัฒน์ เพียรศิลป์
ใช่เปล่า ประกาศโม่แล้ว สอนรักบอกแน่ องค์จอมบดินทร์ ผู้ เผด็จ ใครไม่ข้ามเขต มาคม เพราะเป็นจอมคน ที่แสนคม ใครคืนมาคม ต้องเขียน พระไทยข้า ใครไม่กล้าขัด เป็นองค์กษัตริย์ ตัวเสียน เข้าใจเอง ทรงพระนามว่า องค์พระมหากษัตริย์ มังสุรเดช ถ้าเอ่ยชื่อนี้ ทั่วทุกหัวมุมเมือง ต้องรู้จัก และยอมศิโรราบแก่ข้าพเจ้า มังสุรเดชผู้นี้ เราเองมังสุรเดชเป็นองค์พระมหากษัตริย์ปกครองรัตนบัลลังก์แต่ขาดพระมเหสีเทียบพระที่เพราะว่าตอนนี้พระมเหสีนั้นได้สวรรคตลงไปนานแล้วเหลือเพียงแต่ราชธิดา ซึ่งนามว่า แพรสยา เราพยายามเลี้ยงดูริ้นไม่ให้ไตไรไม่ให้ตอม
เสด็จพ่อเพคะ ลูกหญิงกราบพระบาทเพคะเสด็จพ่อ
แพรสยาลูกพ่อ เชิญประทับก่อนเชิญประทับก่อน นี่ใครเนี่ย
อ้าวแหมจำสนมคู่พระไทยของแพทยาไม่ได้แล้วไหมคะ
นี่นางสนมเหรอ
จ้า
นี่เจ้าเลือกนางสนมได้
ถวายบังคมเพคะ
สุดยอดมากเลยลูก
แหมเสด็จพ่อ
เลือกมาในลูกเด่นเลยนะไปไหนด้วย
เสด็จพ่อเดชพระเจ้าค่ะ
ฮะ
การมาของเกล้ากระหม่อมในครั้งนี้ จะมารับน้องหญิงอเพสยาเดินทางกลับสู่แผ่นดินเพื่อเข้าพิธีสยุมพรพระเจ้าเสด็จพ่อ
โถ่ นี่มังโป เจ้าหายไปไหนมาตั้งนาน นี่มันก็หลายปีแล้วจู่ๆก็มาไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะลูก
กระหม่อมฉันเพิ่ง เรียนการปกครองจบพระเจ้าเสด็จพ่อ
เพิ่งเรียนจบนึกว่าไปหลงทางอยู่ที่ไหน
จะไปหลงตรงไหนหรือพระเจ้าค่ะ
ไม่หลงทางก็ดีแล้วเจ้าบอกว่ามันสักครู่นี้มาในครั้งนี้ต้องการมารับแพทยาไปแต่งงานอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
พ่อเสียใจด้วย
ทำไมเหรอพระเจ้าค่ะ
เจ้ามาช้าไปนะสิ
หมายความว่ายังไงพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
หมายความว่าตอนนี้แพทยาไม่ได้อยู่ภายในเมืองตอนนี้แพทยาขออนุญาตเสด็จพ่อนั้นไปบวงสรวง ศาลหลักเมืองท้ายวังอะลูกถ้าเช่นนั้นถ้าเจ้าอยากเจอแพทยาต้องการรับตัวแพทยาแล้วก็ตามไปที่ศาลหลักเมืองท้ายวังเลยลูก
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
ทำไม
กระหม่อมฉัน ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตากับพระน้องหญิงเลยมีพระฉายารักไหมพระเจ้าค่ะ เพื่อเป็นการยืนยัน
มีสิ เพื่อพ่อนี่เอาติดตัวไว้ตลอดเวลาเพราะเป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนนี่ลูกของแพทยาหากเจ้าเจอแพทยาแล้วเราก็พ่ออนุญาตให้เจ้านั้นรับตัวแพทยากลับไปแต่งงานได้เลย
อ๋อ ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
มังโปครับมาทวงการแต่งงานแต่ไม่เจอคู่มั่น ได้รับอนุญาตให้เจอที่ไหนแต่งที่นั่น เฮ้ยโอ้โหไม่รอเลยอ่ะ
โอ้ย
บอกพูดกับกูเป็นดิบเป็นดีบอกตูดถึงฟากปากถึงข้าว
โอ้ย โอ้ย
มึงโอ้ยทำไม
มึงเป็นอะไรของมึงไอ้ยอ
ไปไม่ไหวแล้ว
อ้าว
เป็นไรอ่ะ
ตั้งแต่ออกจากสำนักดาบมาแวะที่บ้าน
เออ
พอรู้ข่าวพ่อตาย ก็หุนหันพลันแล่นคว้าดาบออกมา
ก็ใช่อ่ะแท้
ข้าวสักเม็ดยังไม่ได้กิน
น่ะ
น้ำสักหยดยังไม่ได้กิน มันจะเป็นลมแล้วเพื่อนปวดท้องไปหมดแล้ว
จะเป็นลมอ่ะเป็นซะเลยเผื่อฝนจะตก
ใช่ ทำไมอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตกแล้ว
จะให้ตกทำไมเล่า
พายุเลยไปแล้ว
นี่ มังชะลูดและมังชะงาย
เออเฮ้ย
นี่ชื่ออะไรกันเนี่ย
มึงพูด
ตาลายไปหมดแล้วหิวข้าว
มึงชื่ออะไร
มังคยอ
แล้วมึงเรียกกูอะไรมังชะลูดมังชะงายอะไรของมึง
ก็ไม่รู้ว่าก็มังไว้ก่อน
ชื่อทุเรศแต่หาชื่อแบบนั้นกูชื่อฟ้าน้อยนเรศ
โอ้
กูชื่อธรรมนัส
โห มึงสองคนน่ะ
อ้าวบรรลัยแล้ว
น่าชื่อลักกยม
ไปถ้าไกลๆกูเลยนะกูบอกแล้วอย่าเล่นเรื่องการเมือง
นี่ ทำไมอ่ะ
กูคนนึงนี่ไม่ชอบการเมือง
ทำไมอ่ะ
บอกตรงๆให้รู้ผ่านถ่ายทอดสดไปเลยผมโด่งพิสดารไม่ชอบรัฐบาล
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ดง
ผมไม่ชอบรัฐบาลครับ
กูไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวเลยดง
ผมชอบใต้ดินมากกว่า
เว้น
นั่นมันหวย
มันงวดชนงวดได้ด้วยใต้ดินนะ
พูดแล้วกูยังเคืองอยู่เลยเนี่ย
มึงนี่
ทำไมอีกอะ
ชิบหายดูจะทิ้งยุบหนีเงิน 2,000 กูอีกแล้วเนี่ย
องค์หญิงเร็วไป
มึงไม่ได้ไงคนละครึ่งอะ
ตั้งแต่แพ้ทองทานแล้วอุ้งอิง
องค์หญิง
หิวข้าวเหลือเกิน
อ่ะ
เฮ้ยเสียงคนมาดูดิ
ใจ
โอ้โห
มาเถอะ
เฮ้ยไอ้
พร้อม
เด็ก
คุณพระช่วย
เยคนนี้เขามาขายอะไรวะเนี่ย
เขาเก็บอะไรน่ะ
ดง มึงเห็นมันที่กูเห็นไหม ผู้หญิงเฮียอะไรรูปร่างอย่างก็ประสาทตาควาย
เฮ้ย ไม่ใช่ชายแดนเขมร
เขาจะน่ารักขนาดนั้น
รูปร่างหน้าบุกยึดที่ผายเลยคนหน้า
เอา
พี่สองคน
เฮ้ย
เห็นไหม สตรีผู้งามสง่า
โอ้โหอย่างนั้นมึงมอง
ใช่
มีคนงามสง่าอยู่คนนึง
เออ
ก็คือคนที่อยู่ท้ายสุดที่จกอะไรกินน่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
บ้าไงรูปร่างอย่างก็ควายหล่นรถ
ไม่ได้นั่นสเปคกูเลยอย่าพูดอย่างนั้น
ฮะ
กูเห็นแล้วแต่ละคนถือข้าวถือของมีดอกไม้ธูปเทียน
ใช่
มีเครื่องสักการะโดยเฉพาะคนสุดท้ายรูปร่างเหมือนหัวหมู
เขาไม่ใช่เขาถือหัวหมูไปบนบาน
คงจะเอาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
กูนึกออกแล้ว
คงเป็นเทว
มุ่งตรงไปทางนี้กูมีแผน
รายท้ายวัง
แข่งยังไงวะ
มึงอยากรู้แผนไหม
อยากรู้
เอียงหูมา
อ๋ออย่างนี้เอ้ย หูฉันไม่ใช่
เวน
ตามกูมา
หูแก
ไป
ดำเนินการตามแผน
ไปพี่ศักดิ์ ไปพี่ไป
มาเร็วมาเร็ว
เร็วๆองค์หญิง พี่ดง
ไหนวะเนี่ยไอ้เจอแล้ว นี่
อะไร
ในที่สุดเราก็มาถึงก่อนมัน
นั่นน่ะสิ
โชคดีกูเปิด GPS ดูเห็นตรงนี้ทางลัดเลยมาถึงก่อน
นี่ ฉันก็เปิดไปวังหินนุ่นก้าวเลี้ยวนุ่น เขาเล่นกันลาดยาวฉันไปก้าวเลี้ยว
โอ้โหไอ้หลายหลงไปโคตรไกลเลย
นี่
มีเทวรูปอยู่องค์หนึ่ง
อะไร
โอ้โหคงจะเป็นเจ้าพ่องูจงอางมันเนี่ยมีงูมีอะไรด้วย
เดี๋ยวเฮ้ยอะไรของพี่เนี่ยพี่ดอง
สมมติว่าตรงนี้เป็นศาลเทวรูป
มักง่ายแล้วเนี่ยลิเกเสียเน่ง
ใช่ ศิวลึงศิวลึง
เฮ้ยศิวลีที่ไหนเล่า เขามีแต่ศิวลี
มานี่พี่ศักดิ์
ช่วยกันยก
แกกับฉันช่วยกันยก
ยังไงกัน
ยกเอาไปเก็บกันแล้วกันไอ้ดงมา
มา 1 2 3ฮึบ
เฮ้ ย
ไป
เอ้ย
เฮ้ ยไอ้บันไลเอาเทวรูปแยกร่างแล้ว
เวทเลย
เอาเก็บที่เอา
อยู่นี่
แยกร่างซะแล้ว
จะกลายเป็นพระบ้านกลางซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
สององค์ไง
เฮ้ยเดี๋ยวกูยกเอง
มึงยกเลย
ยกคนเดียวพอ นี
นั่น่ไอ้เวน
โดง
พระพุทธรูปเนี่ย
เทวไลยนี่ไม่ใช่เด็กมึงอุ้มเอวขนาดนั้น
โยนทิ้งไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เวน
โอ้ติดอยู่บนยอดหอระฆังเนาะ
เดี๋ยวมึงไปเก็บมาด้วยนะเอาแล้ว
เป็น
พี่เอาไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห แม่
นะโมนะโมนะโมตั้งนะโมแล้วมันโตจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จบแล้ว
จบแล้วไม่ได้รางวัลจากนายกกูไม่ร้อง ถ้าได้สักร้องกูร้องจบเพลง
ยังจะห่วงรางวัลอีก
ฮะ
ตั้งแต่มาเล่นกับเซียนเหน่งนะแหมสายทองเส้นเบลเลอร์ชนะ
มาเล่นที่อะไรคืนนี้เพิ่งเป็นคืนแรกหยุดตั้ง7 เดือน
<laughs> เฮ้ยไม่เหมือนเลยอะ
ฮะ
ให้เหมือนหน่อยดิ
ให้เหมือนทำไง
ต้องทำไง
เทวรูปองค์ที่โยนออกไปนะเขาเป็นเทวรูปเหมือนแบบเป็นเจ้าพ่อเกี่ยวกับงูเห่างูจงอาง
อ๋อเขาเป็น
งูเผือกอะไรงี้
งั้นต้องมึงอะไรดง
ทำให้เหมือนดิให้เหมือนดิ
เรา
มึงอะเนี่ย
เอานั่
ต้องขอสมมตินะครับฉากนี้เราไม่ได้เอาศาสนามาล้อเลียนนะครับเราเล่นกันในเรื่องการแสดงนะครับ
งดีๆ
ถ้ามีอะไรก็ไอโดงกับพี่ศักดิ์นะครับผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอาตมาพระสิ้นคิด
อ๋อไม่ใช่
อี
หลวงตาสินทรัพย์
หลวงตาสินทรัพย์
ไม่ใช่อันนี้เทวรูปเทวรูป
เทวรูปเทวรูป
เทวรูปเจ้าพ่องูจงอางเผือก
นี่เคยเห็นพระนาคปกไหม
โอ้โห แล้วทำเสมือนเชียว แล้วเขาจะรู้ไหมอันไหนหัวงูอันไหนหัวเขาเนี่ยคล้ายกันเลยเนี่ย
รูปร่างกูเหมือนหลวงปู่ยิ้มไหม
แอบแอบแอบเสียงคนมาแล้ว
แอป
เร็ว
ถ้าได้อาหารส่งมาด้วยนะ
เจ้าพ่องูจงอางเผือกเข้าประทับแล้ว
ทำให้เนี่ย
โอ้ เมี
ไงไอ้เจียวมาที
ยคือ ดวงใจ
เดี๋ยว
อะไร
อย่าเสียงดังเนอะคนดูกำลังทะเลาะกันอยู่ลืม
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไม่รู้เคลียร์กันไม่ลงตัวหรือไงไม่รู้
ลูกมาแล้ว
เงียบ
ไอ้เรื่องแก้บนเนี่ยฉันบน เฮ้ยเด็ก เห็นไหมเล่ามา
ได้อาหารส่งมาด้วยนะ
นี่
ไอ้ชิบหายรูปร่างเหมือนประสาทตาควายจริงวะ
โอ้ ย ไม่ได้มาหลายปี เกือบปีแล้ว โอ้ยตายแล้วโอ้ยขยะโลกแม่ยักเยื่อยักใหญ่โอ้โห วัน พันเถาวันพันกันอุ้ย
พี่เข่งมึงฟันดีๆนะดาบหลุดเลยมาทีนี้
ไอ้โดง กูว่าไม่ดีแล้ว อีชิบหายนี่เอากระทกลกมาบูชาพระได้ยังไงกัน
เฮ้ย มึงทำอะไรอะเพื่อน
ฟันเถาวัน
โอ้โห มึงฟันเถาวัน
ใจเย็นๆพี่
ชิบหายก็จะฟันเถาวันที่พระ
มึงค่อยๆปีนเดี๋ยวตกต้นไม้
ทำไมเล่า
เถาวันมันสูงนะ
โอ้โหมึงเชื่อกู
มันมีตอนะมึง
ค่อยๆค่อยๆเอามันออกทีละอัน
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน กูมั่งกูอยากฟันเถาวังมั่ง
เอ้า นี่มึงฟัน
ค่อยๆฟันกันนะพี่
กิ่งนี้ใช่ไหม
ฟันยอดหมามุ้ยนี่
โอเคเดี๋ยวกูจัดให้
เขาชอบฟันกันนะฉันจะไปทำอะไรดีแล้วเนี่ย
ดีนะกูไม่เป็นตัวนี้
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ตรงหัวโค้งสว่างอารมณ์เขาเขียนไว้โค้งอันตรายรีบจัดอ่านแม่งโค้งตามสบาย
ฟันถึงไม่เหลือไง
ว่า
ล่อป้อมตำรวจไง
ไม่ต้องพูด
ขำกันจังตังอยู่ครบเลยเฮีย ไม่เคยมีใครจะสะเดาะเคราะห์กู
ตายแม่จุดเทียนก่อนเลยเริ่มแรกกันเนาะฉันก็ไม่รู้จังหวะอ้าวไอ้ชิบหายวางตรงไหน
มี
เฮ้ย พี่ มึงอย่าวิ่งดิตกใจ
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
มึงทำอะไร
หมดเลย
มันระบายความร้อนได้ เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทางโน้น
ไอ้ที่ผายปกผิดคนแล้ว
เทวราอยู่ทางโน้น
นาคไปปกเฮียได้ไง
ชิบหายเห็นสีส้มเหมือนกัน
ไปนึกว่ากูเป็นท้าวเวสสุวรรณไม่ให้ชิบหายนั่นน่ะ
นี่มึงยังบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ครบอีกเหรอเนี่ย มีธูปด้วยเนาะ
มีเทียนแล้วมันก็ต้องมีธูปเดี๋ยว
เมียกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ากูมาเล่นลิเกหรือกูมาทำสงคราม
อธิษฐานเลยเพื่อนอธิษฐานเลย
เออ
อธิษฐานเลย
ไม่ต้องอธิษฐานแล้วอีเฮียนี่ก็ชอบใต้โต๊ะ
สาธุสาธุ
ชอบใต้โต๊ะไงมึงอะ
ใต้โต๊ะไหนเอ้า สาธุสาธุ ถ้าฉันบนครั้งหน้าก็ขอให้ฉันได้ใหญ่กว่าครั้งนี้นะ
โอ้โหจิบหายแค่นั้นก็ดุนฟืนไม่พอแล้วนะ
อะไร
อะไรของมึงวะ
ผู้หญิงเฮียอะไรดูที่นั่นไข่ใบใหญ่ใหญ่
พี่ขออะไรใหญ่น่ะ
ฮะ
ขออะไรใหญ่อ่ะ
ขอให้ไอ้นั่นใหญ่
รูปร่างบึกบึนด้วย
แม่เอ้ย สารที่เนี่ยฉันรู้ใจดีฉันบนมานักตอนนั้นชอบแตงโมแฟนก็ไม่มีเลยไม้ก็สูงนะตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยว พี่ จะ ตรงนั้นเลย
ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
โอ้โห เดี๋ยว
เอ้าพี่ไปไหนกัน ได้ครับ
บอกสักคำคิดถึง พี่ไหม
น่ารักน่ารักน่ารัก
ดีใจ ได้เจอตัวเป็น
มอบดวงใจ ให้เธอเก็บไว้
มันแตกไม่หมด
แตงโมใช่ไหม
<laughs> จ้ะ
ความรักเอ่ยที่เคยให้ไป
ปรบมือได้ไหมคะ
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
ยังเก็บไว้ ในใจหรือเปล่า
มีแฟนหรือยัง
ฟัง ทะเลไกลโพ้ จะไป ยากเพียงใด ไม่เคยเหนื่อยล้า
สวยด้วย
ความรักเอ่ยที่เคยให้มา วัน วิวาฟ้าดินคงช่วย
ฉันรักเธอที่สุด รักเธอที่สุด
รักแต่เธอเพียงผู้เดียว
สายทาไรเชียวหนทางแสนเปลี่ยว
รักหนึ่งเดียวสายสัมพันธ์
ถึงเขา จะขวางกันฉันก็ไม่หวั่น
สู้ฝ่าฟัน
สู้
ไปหา เธอ
ขอ เธอจงโปรดเข้าใจ ไม่ขอมีใครนอกจากเธอ
เธอชื่ออะไรหรอ
ข้าพเจ้าชื่อมังคยอ
ฉันเองมีนามรัตธิดาแพทยา
พระธิดาเพชร ถึงแม้ข้าพเจ้ามังคยอนั้น จะมีศักดินาที่ต่ำต้อยกว่า ก็จะขอปฏิภาครักต่อพระธิดาเพียงคนเดียว
ความรักเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์หรอก ขอแค่ใจเราเนี่ยรักกันก็พอ นิ้วไหนร้ายก็ตัดนิ้วนั้นนะมังคยอ
จริงนะ
จ้ะ
โอ้ต้องตัดนางสนมทิ้งทั้งฝูงเลยทั้งนั้นน่ะ
ฉันรักเธอที่สุด รักเธอที่สุด
รักแต่เธอเพียงผู้เดียว
สายทาไรเชียวหนทางแสนเปลี่ยว
รักหนึ่งเดียวสายสัมพันธ์
ถึงเขา จะขวางกันฉันไม่เคยหวั่น
สู้ฝ่าฟันไปหา เธอ
ขอ เธอ จงโปรด เข้าใจ
ทำไมหรอ
วิ่เสียงดีไอ้งามไส้
ไม่ขอมีใครนอกจากเธอ
และแล้ว เขาทั้งสองก็รักกัน
หากว่าเป็นเช่นนี้
แพทยา จงจำไว้เถิดว่า ถึงแม้อะไรจะเกิดขึ้น ข้าพเจ้ามังคยอจะขออยู่เคียงข้างแพทยา และรักแพทยาไปตลอดจนชั่วชีวิตของมังคยอ
ว่าแต่มังคยอตอนนี้ แม่ของมังคยอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
แม่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่
หากแม้ว่าเป็นเช่นนั้น พาเราเพชยาไปหาแม่จะได้ไหม
ไปเถิดแพทยา ไปที่บ้านข้าพเจ้ามังคยอ
ไปบ้านมึงอีกแล้วได้กินข้าวไหมเนี่ย
ไปโดงไปที่บ้าน
มีข้าวให้กินนะ
มีข้าวให้กิน